มาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ก็ต้องพยายามช่วยกันแก้ปัญหาด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเรื่องของปัญหาความยากจนนะฮะกรณีนี้เนี่ยคุณกันจอมพลังเขาไปเจอกับน้องผู้หญิงนะไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะว่าเธอต้องมาขายพวงมาลัยเนื่องจากว่าครอบครัวเนี่ยยากจนมีน้องผู้หญิงน้องผู้ชายอยู่กับคุณยายแล้วก็แม่ทีนี้คุณยายเนี่ยประสบอุบัติเหตุถูกรถชนตอนนี้เดินไม่ได้แล้วป่วยด้วยปรากฏว่าทั้งบ้านเนี่ยไม่สามารถที่จะจ่ายค่าเช่าบ้านได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องๆก็เลยต้องหยุดเรียนแล้วก็ออกมาหาเงินแบบนี้คุณกันนี่ก็เลยประสานไปที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.เข้าไปให้ความช่วยเหลือครับ ไปดูเรื่องนี้นิดนึงนะครับคุณกันถัดพงษ์ไพบูลย์เวชหรือว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยเขาไปที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่าพม.ไปปรึกษาหารือว่าเราจะมีทางในการช่วยเหลือน้องที่ขายพวงมาลัยที่เขาไปเจออยู่ตรงแยกยมราชยังไง คุณกันเนี่ยเล่าว่าวันแรกที่เขาเจอเด็กมาขายพวงมาลัยเนี่ยเขาให้เงินไปเลยหนึ่งร้อยบาท แต่ปรากฏว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ครับกลับบอกว่าพี่คะขอเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทได้ไหมหนูมีเหตุจำเป็นจริงๆเพราะว่าคุณยายป่วยตอนนี้ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านนะ คุณกันก็เลยบอกว่างั้นน้องเนี่ยพาพี่ไปดูบ้านหน่อย เพื่อจะได้ช่วยเหลือแล้วดูว่าจริงไหมปรากฏว่าจริงๆคุณผู้ชมเนี่ยน้องผู้หญิงกับน้องผู้ชายเนี่ยเขาอยู่บ้านกับยายจริงๆเป็นห้องแถวเล็กๆอยู่ที่ริมทางรถไฟแล้วปรากฏว่าคุณยายของน้องเนี่ยนะครับเดินไม่ได้เพราะว่าคุณยายถูกรถชนลองฟังเสียงคุณกันดูครับ
ย่าเนี่ยป่วยไม่สบายย่าติดค่าเช่าบ้านนะไม่มีตังจ่ายค่าเช่าบ้านนะอยากวันนี้ก็เลยออกมาขายของช่วยยายนะแล้วก็ถามว่าเอาแล้วยายไปไหนล่ะบอกว่ายายโดนรถชนเดินไม่ได้ ออกตรงๆเลยนะในใจแวบแรกคิดว่าเด็กโกหก ไม่มีใครเชื่อหรอกว่าพูดจริงเอาภาษาชาวบ้านเนี่ยใครจะไปเชื่ออยู่ดีเด็กเดินมาเกาะข้างรถแล้วก็บอกว่าพี่หนูติดค่าเช่าบ้านช่วยวันนี้ออกมาขายของมาช่วยที่บ้านมัน ผมผมในใจผมไม่เชื่อนะแต่ด้วยความที่น้องเขาเกาะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ด้วยไม่ไปไหนด้วยอ่ะผมก็เลย คิดในใจว่าอ่ะ ถ้าสมมุติมันเป็นจริงอ่ะก็รู้สึกว่าเราช่วยได้มั่นใจเลยแหละว่าช่วยได้ก็เอางี้อ่ะลองวัดดูก็บอกน้องขึ้นรถมาเลยนะก็เอาน้องอ่ะขึ้นรถติดมาด้วยเลยวันนั้นก็คือตั้งใจจะไปงานก็ปล่อยเลทหมดเพราะอยากไปดูที่บ้านน้องซึ่งไปดูที่บ้านน้องน่าตกใจน่าตกใจจริงๆก็คือเดินไปเนี่ยอยู่ในซอยเล็กๆเป็นตอกเลยแล้วเข้าเปิดไปในห้องเนี่ยห้องเล็กมากเล็กแบบ เล็กเอาแค่ที่เรายืนเนี่ยยืนแค่เนี้ยอยู่กันสี่คนน่ะ ผมบอกนอนยังไงให้สี่คนยังไม่ยังไม่พอเลยและที่ตกใจกว่านั้นคือย่าเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังหลบอยู่หลังห้องอ่ะ ผมไปถึงอะเชื่อไหมผมนึกไม่ไม่คิดว่าสภาพจะจะรันทดขนาดนี้ก็คือนั่งเนี่ย เอามือไถอะไถก้นออกมาไถก้น
เนี่ยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนกองกำกับการสวัสดิการสวัสดิภาพเด็กและชุมชนแล้วก็คุณกันจอมพลังก็ไปที่บ้านของเด็กเนี่ยค่ะ
เนี่ยครับ
เหมือนที่เมื่อสักครู่คุณกันบอกไปว่าตอนไปเนี่ยคือมันเป็นตรอกเล็กๆนะคะแล้วไปก็ไปพบกับยายคุณยายแล้วก็แม่ของเด็กนะคะเจ้าหน้าที่ก็มีการพูดคุยเรื่องการช่วยเหลือต่างๆไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนพิการเน้นย้ำเรื่องของการศึกษาแล้วนี่ค่ะอันนี้คือบ้านพักห้องพักที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ อืม อืม สี่คนแต่ว่าเล็กมากแบบเนี้ยครับ
สี่คน ตามที่คุณกันบอกแล้ว
อืม
กรณีนี้เนี่ยเดี๋ยวฟังต้องฟังจากที่น้องเขาบอกมันมีอีกหนึ่งประเด็นนะซึ่งประเด็นอีกหนึ่งประเด็นเนี่ยจะต้องฝากไปทางโรงเรียนด้วย
อืม ครับ
ที่บอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนมาเป็นเดือนแล้วใช่ไหมคะมาไม่ได้ไปโรงเรียนมาเป็นเดือนเพราะอะไรรู้ไหมคะ
อ้อ ใช่ครับ ครับ
คือนอกเหนือจากต้องไปขายพวงมาลัยหาเงินมาช่วยครอบครัวแล้วเนี่ย
ครับ
น้องบอกว่าโดนเพื่อนล้อ
อืม โดนเพื่อนล้อที่เป็นคนขายพวงมาลัย
ใช่ทำให้ คือไม่อยากไปโรงเรียนแล้วจะบอกว่าอ่ะถ้าพูดง่ายๆเราทราบกันดีเรื่องของการบูลลี่ใช่ไหมคะ
ไม่อยากไปโรงเรียนอะ อืมครับ
อันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ต้องฝากไปถึงโรงเรียนต้องเข้าไปดู
ใช่
ต้องเข้าไปดูเด็กหลายคนเจอกระแสแบบนี้นะคะแล้วมันก็ทำให้ไม่มีความสุขที่จะต้องไป
อืม อืม
นะคะเดี๋ยวลองไปฟังจากทางนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็เจ้าหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานส่งเสริมแล้วก็พัฒนานิดนึงค่ะ
การประสานกับโรงเรียนก็เป็นเรื่องสำคัญที่จะให้เด็กเนี่ยเข้าสู่ระบบการศึกษา แล้วก็อยู่ที่โรงเรียนได้โดยที่ไม่มีปัญหาครับแต่เข้าใจว่าในการอยู่ของเด็กนะครับซึ่งอาจจะมีบ้างแหละที่เพื่อนๆหรือกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยไม่ไม่ไม่เข้าใจแล้วก็มีการใช้คำพูดหรืออะไรต่างๆ หรือที่เราเรียกบูลลี่บูลลี่นะครับซึ่งตรงนี้ก็พอเราทราบเนี่ยเราก็ต้องคุยกับโรงเรียนเพื่อให้กำกับดูแลในในวันที่เด็กไปโรงเรียนให้ให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ
เราพบว่าในมิติของความเป็นครอบครัวเนี่ยภายในบ้านเนี่ยยังมีผู้สูงอายุคนพิการนะคะ อย่างที่บอกว่าพมเนี่ยดูแลทุกกลุ่มเป้าหมายนะคะ เราไม่ได้ดูแลแค่เด็ก แต่เรามุ่งเน้นจากตัวเด็กเป็นสำคัญให้เด็กเข้าสู่ระบบการศึกษา ขณะเดียวกัน สูงอายุนะคะ ถ้าไม่มีบัตรผู้สูงอายุเนี่ยเราก็ประสานเรื่องการทำบัตรให้นะคะ รวมถึงคนพิการนะคะ ก็พาไปเพื่อประเมินสภาพร่างกายนะคะ แล้วก็จิตใจเพื่อจะทำบัตรคนพิการให้เขาเข้าถึงสิทธิ์สิทธิการรักษาพยาบาลนะคะ รวมถึงการประสานหน่วยงานภาคีเครือข่ายข้างนอกนะคะ ทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนในการที่ลงมาในพื้นที่ตรงนี้ แต่เราไม่ได้มุ่งเน้นการให้นะคะ เรามุ่งเน้นเพื่อการพัฒนาให้เขาอยู่รอดและพึ่งตนเองได้ค่ะ
คือเรื่องการบูลลี่เนี่ยนะครับเอ่อเพื่อนคนอื่นที่ไปบูลลี่น้องเนี่ยก็เป็นเพื่อนน่าจะร่วมชั้นก็คงจะวัยเดียวกัน ก็เล็ก ๆเหมือนกันนะเด็ก
ค่ะ
ๆ อาจจะยังคิด ไม่ได้มากหรอกนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องฝากคุณครูที่จะต้องคอยดูแลสอดส่อง
ใช่
แล้วต้องอธิบายให้เขาฟังอะว่าการที่เพื่อนเป็นคนขายพวงมาลัยเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะต้องยกย่อง น้องคนนี้ไม่ใช่ปมด้อยคือเขาควรที่จะเป็นฮีโร่เพราะว่าคุณยายเนี่ยเดินไม่ได้ถูกรถชน แล้วเขาสองคนพี่น้องออกมาทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยเขาควรที่จะได้รับยกย่องฮะถ้าคุณครูอธิบายแบบนี้เนี่ยน้องก็จะกล้าและมีความสุขในการที่จะไปโรงเรียนมากขึ้น เพื่อนที่ไปล้อเขาก็ควรที่จะได้รู้ว่าเออเราไม่ควรจะไปทำอย่างนั้นนะ
แล้วเราเชื่อว่าไม่ใช่แค่เคสนี้นะคะที่ที่น้องหลายๆคนเนี่ยออกมาช่วยดูแลครอบครัว
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็จะถูกถูกล้อแบบนี้อันนี้อันนี้ต้องเร่งสร้างความเข้าใจว่าจริงๆแล้วสิ่งที่น้องทำเนี่ยมันน่ายกย่องน่าชื่นชมนะคะ
อืม ใช่ ใช่เลย อืม ทีนี้ทางพมเนี่ยเขาจะมีการขยายศูนย์ช่วยเหลือสังคมในชุมชนมาตั้งที่แถวยมราชด้วยนะครับ จะได้ศึกษาสภาพปัญหาเชิงลึกในชุมชนนี้มากขึ้นไปเลย และจะดึงทรัพยากรจากภายนอกเข้ามาในชุมชน ให้เกิดการพัฒนาในชุมชน รวมถึงป้องกันการเอาเด็กมาใช้แรงงานมาขายพวงมาลัย คือเอาจริงๆเนี่ยมันก็ผิดตามพรบคุ้มครองเด็กและเยาวชน และป้องกันการค้ามนุษย์ ส่วนทางคุณกันจอมพลังบอกว่าได้ไปพูดคุยตกลงกับคุณแม่แล้วก็คุณยายของเด็กเกี่ยวกับเรื่องการเรียนหนังสือว่ายังไงต้องให้น้องกลับไปโรงเรียนตามปกติครับ ลองฟังเสียงคุณกันดูอีกช่วงหนึ่งครับ
วันนี้เด็กนะครับกับไอ้ดอกไม้ช่อเดียวเนี่ยเด็กเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนมาเดือนกว่า เพราะอะไร เพราะถูกเพื่อนในโรงเรียนล้อว่าขายพวงมาลัย เป็นเด็กขายพวงมาลัยเนี่ยทำเนี่ยผมบอกเลยแค่ดอกไม้ช่อเดียวเนี่ยมันทำให้อนาคตของเด็กเนี่ยเสียไปเลยนะครับนะเด็กไม่กล้าไปโรงเรียน ซึ่งตอนนี้ทางพมเนี่ยประสานคุยกับทางโรงเรียนแล้วนะครับว่าเฮ้ยจะช่วยเหลือในเรื่องนี้ แล้วเมื่อกี้ทำข้อตกลงกันนะครับว่าต้องไปโรงเรียนนะผมให้ทีมงานขอไลน์ไว้แล้วให้คุณแม่รายงานทุกวันนะครับว่าลูกไปโรงเรียนอย่างน้อยสิ่งที่ช่วยน้องได้ที่สุดในตอนนี้นะครับก็คืออนาคตของน้องเอง
ใช่อย่างที่คุณกันพูดก็ถูกนะคะคือหนึ่งช่วยเหลือครอบครัวอันนี้ก็สำคัญแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆไม่แพ้กันเลยคือยังไงก็ต้องไปโรงเรียนก่อนนะคะ
อืม การศึกษาสำคัญมากเพื่ออนาคตของน้องนะครับ
ใช่ ใช่มันก็จะได้ทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้นในอนาคตนะคะ
ใช่